สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสู้สุดชีวิตนักศึกษาปวส.หาเงินเองไม่ทิ้งการเรียนจากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปนักเรียนชายเข้าเรียนสายที่ได้พยายามชี้แจงต่อครูผู้สอนถึงสาเหตุการมาสายว่าเพราะเพิ่งออกกะจากการทำงานเมื่อเวลา 7 โมงเช้าที่ผ่านมาพร้อมแสดงหลักฐานการเข้างานและภายในคลิปครูผู้สอนยังได้สอบถามนักเรียนชายเรื่องการทำงานจนทราบได้ว่าไปทำงานเป็นพนักงานขับโฟล์คลิฟต์ของบริษัท TWE ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการโดยนักเรียนชายคนดังกล่าวเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ ETEC ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีที่อยู่ไกลกันเกือบ70 กิโลเมตรและต้องใช้เวลาในการขี่รถจักรยานยนต์กลับมาเรียนไม่น้อยกว่า1ชั่วโมงซึ่งครูท่านดังกล่าวได้กล่าวทิ้งท้ายว่าขอบใจที่มาเรียนนะลูกสู้ๆจนคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืนวันนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกเพื่อพบกับนางสาวพิสมัยผุยผันอาจารย์แผนกคอมพิวเตอร์ที่ได้เล่าเหตุการณ์ในวันดังกล่าวว่าตนเองเป็นผู้ถ่ายคลิปขณะนักเรียนชายชั้นปวส.ปี 1 แผนกวิศวการผลิตหรือสาขาเทคนิคอุตสาหกรรมซึ่งปกติการเรียนการสอนจะเริ่มในเวลา 8:30 น.แต่ในวันนั้นนักเรียนชายได้มาถึงห้องเรียนในเวลา 10 นาฬิกาเมื่อสอบถามเด็กว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กบอกว่าสาเหตุที่มาสายเพราะต้องทำงานส่งตัวเองเรียนและวันนั้นเป็นวันที่ต้องเข้ากะกลางคืนเลิกงานในตอนเช้าพอ 7 โมงเช้ารีบมาเรียนต่อแต่ด้วยน้องอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการและระยะทางจากบ้านมาวิทยาลัยไกลพอสมควรเด็กจึงนำหลักฐานการทำงานมาให้ดูว่าทำงานจริงและเด็กยังเปรียบเสมือนเสาหลักของครอบครัวต้องทำงานส่งตัวเองเรียนและต้องส่งเงินให้แม่ใช้เนื่องจากมีน้องที่ต้องส่งเรียนอีกนางสาวพิสมัยยังเผยอีกว่าเมื่อรู้ความจริงจากปากของเด็กนักเรียนทำให้ถึงกับน้ำตาตกเพราะเด็กบางคนที่ครอบครัวพร้อมส่งให้เรียนแต่กลับไม่เรียนแต่เด็กที่ครอบครัวลำบากที่อยากเรียนหนังสือครอบครัวก็ไม่มีความพร้อมหลังจากนั้นครูได้เปิดโอกาสให้นักเรียนมาเรียนได้ตามสะดวกเพราะน้องต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวไปด้วยและส่งตัวเองเรียนด้วยในฐานะอาจารย์ที่สอนเด็กอยากฝากถึงนักเรียนที่มีโอกาสให้ตั้งใจเรียนเพื่อจะได้เป็นรั้วและอนาคตของชาติในวันข้างหน้าอีกทั้งพ่อแม่ที่ส่งมาเรียนอยากให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline.com ขอบคุณค่ะ